สวัสดีค่ะ Bonjour à tous เอบินกินเที่ยวนะคะ ตรงไหนมีที่สวยๆ งามๆ หรือกินอะไรที่เราไม่เคยเห็น เอก็จะถ่ายลงให้ดูนะคะ ขอบคุณคนที่ติดตามรวยๆเฮงๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ พาชมสวนดอกไม้นะคะ ก่อนกลับบ้าน สวัสดีค่ะ ฝนตก หยุดตะกี้นี่เอง นางล้างจานนะเอ้ยล้างสาระแหน่ เดือนเจ็ดนะจ๊ะ แม่บอกมีเยอะ เรามาถ่ายอีกรอบก่อนกลับนะจ๊ะ พาชมวิว อุ้ยดอกไม้นี่สวย ตุ๊ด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 
เอาไว้เอาก่อน เอาอีก
บ้านเพื่อนแม่นะ คน คนอังกฤษ พูดนะ มาแอบถ่าย ถ่ายดอกไม้หลังบ้านของเพื่อนบ้านแม่นะจ๊ะ อันนี้แบบ จะยี่สิบนาฬิกาแล้วนะ ยังไม่มืดเลย ข้าวเบเร่นะจ๊ะ บางทีเขาก็ปลูกข้าวโพดแล้วแต่หน้ามัน แล้วแต่ฤดูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ใช่ไหมเป้ ข้าวโพดอ่ะ แล้วแต่ฤดูเขาจะปลูกหรือเปล่า เดือนแปดนั่นแหละมั้ง มามายืน พาชมดอกไม้นะคะ <laughs> มีคนแอบถ่ายเรา นี่นะคะ คือบ้านแถวนี้สวยมาก ตรงข้ามบ้านแม่นะคะ นี่บ้านแม่ เว้น ต้องถ่ายให้คุ้มนะคะ นานๆมาทีนะจ๊ะ เฮ้ยสวยมาก คนสวยต้องคู่กับดอกไม้นะคะ มีคนแอบถ่ายจ้า จะให้ดูนะจ๊ะ คนแอบถ่ายเรานะจ๊ะ สีขาวแบบสวยมาก แล้วก็ตรงข้ามนะคะ หลายสี แต่ของแม่ยังไม่ขึ้น เพราะว่าแม่บอกเดือนเจ็ดเดือนแปด ฝนตกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะทุกคน โชคดีรวยๆนะคะ
Toppen utav toppen. Toppen utav toppen. Norrland går. Toppen utav toppen. Toppen utav toppen.